สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับ nee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผมวันนี้นะครับคลังแสงอาวุธอัปเดตปืนเข้าตู้แล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากิจกรรมนี้จะเป็นแบบไหนไปดูกันครับ โอเค ก็จะเป็นแบบเดิมนะทุกคนก็คือเป็นแบบ การันตีนะครับ skin ปืน F นะครับทุกๆการหมุน 100 ครั้งนะครับ ซึ่ง 100 ครั้งเนี่ยก็จะหมด 1,500 เพชรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่แก้วเนี่ย มีหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น XM8 เวล 7 นะครับ AK เวล 7 นะครับผม Woodpecker เวล 7 นะคะแล้วก็ซองยาวเวล 7 นะครับ มีหมดแล้ว แต่เราจะมาสุ่มกัน เอาเป็นว่า พี่แก้วจะเอาถึงการันตีไหมหรือว่าไง คือพี่แก้วสะสมโทเค็น F ไว้ 50 แล้วอะ หรือยังไงดี อ๋อ แต่มันก็เปลี่ยนเป็นโทเค็นกลางได้ แต่ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงเลยทุกคน เพราะว่ามันก็อัพไปหมดแล้วอะมันจะมีโอกาสปืนใหม่มาบ้างไหม คือโทเค็นกลางก็ไม่ได้ใช้ตอนนี้โทเค็น F ก็ไม่ได้ใช้อีกนะฮะ อ่ะ ตั้งงบเหมือนเดิมเนาะ พี่แก้วนะคะขอตั้งงบ 1,500 นะครับ หรือว่า 1 การันตีแล้วกันนะครับผมมาดูกันว่า skin อะไรจะออกนะฮะหลายคนรอ AK นะ ซึ่งพี่แก้วว่า patch เนี้ย AK ก็ได้อยู่นะ พี่แก้วก็เล่นบ่อยอยู่ พี่แก้วนะครับมีเพชรอยู่ที่ 10,204 เพชรนะครับผม ถ้าลบ 1,500 ใช่ไหม ก็จะเหลือ 8,700 วิมาเสียเพชรเล่นอีกแล้วอะแต่เพื่อทุกคนพี่จะทำนะครับผม ฉะนั้นคลิปนี้นะคะพี่แก้ว รบกวนทุกคนนะครับ ใครที่ยังไม่ติดตามติดตามนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่กดไลค์ให้พี่แก้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเค ครั้งที่ 1 ไปแล้วนะฮะ ได้โทเค็นกลางมา 2 ครั้งที่ 2 ครับผม 3 ฮะ 4 ฮะ โทเค็น F ออกอยู่เด้อ ครั้งที่ 5 วิอันนี้ออกเยอะอยู่นะ โทเค็น F ออก 3 ครั้งที่ 6 ครับผม ครั้งที่ 7เฮ้ยโทเค็นกลางออก 2 2 เลยอะ ครั้งที่ 8 นะคะอุ้ยโทเค็นกลางมาอีกแล้ว ครั้งที่ 9 และ เรียบร้อยได้ซองยาวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโทเค็น F นะคะ ก็ ง่ายๆนะคะ เป็นหลักการแบบเดิมนะคะ แต่ว่าก็จะอธิบายให้ฟังเนาะ คือ ถ้าน้องๆเนี่ยมี skin ปืนอยู่แล้ว หมายถึงว่ามี skin ตัวนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วเรามาสุ่มเนี่ยแล้วเราแบบถ้าได้ปืนซ้ำมันจะเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าได้ปืนซ้ำมันจะเปลี่ยนเป็นโทเค็น F 5 โทเค็นนะคะ ซึ่งโทเค็น F เนี่ยเราก็จะเอาไว้ใช้แลกปืนในตู้ได้นะคะ แต่เนี้ยพี่แก้วจะมองไม่เห็นแล้วว่ามันแลกเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า มันใช้ไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็โทเค็น F เนี่ย ถ้าตู้นี้ไม่ได้ใช้อย่างสมมติบางคนแบบมีเพชรแบบสัก 200-300 เพชรแล้วอยากลองสุ่มอะไรเงี้ยครับ ลองได้นะครับ แล้วก็ถ้าโทเค็น F เหลือ มันเอาไว้รวมกับตู้หน้าได้ หรือถ้าตู้นี้ยังไม่มีปืนที่ชอบ แต่เป็นช่วงจังหวะที่เรามีเพชร ก็สุ่มโทเค็น F เก็บไว้ก็ได้นะครับผมก็เป็นว่า 1,500 เพชรนะคะพี่แก้วได้เป็นซองยาวนะครับผม M1014 เวล 7 ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครดูคลิปนี้ได้สกินปืนอะไรบ้างนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวกันครับ บ๊ายบาย
เรื่องมันสนุกนึกถึงช่องในแก้วเองเอามาเล่นกันให้สนุกไลฟ์สดทุกวันคลิปนี้ให้ดูไม่ว่าเกมของเล่น